รัฐบาลนี่มันว่าสลากกินแบ่งสลากกินแบ่งอันนี้กินอย่างเดียวบ่แบ่งเลย
ให้ให้กำลังใจเสียอันนึงหนึ่งสองสามให้กำลังใจ
สมน้ำหน้า
บ่แมนแม่ลูกบ่แมนให้ให้กำลังใจขาอ้วนขาอ้วนขาอ้วนให้กำลังใจหน่อย
สมน้ำหน้าหนูก็ถือคือกันยายถือกินในงวดนี้หนูสิบ่มีข้าวกินแล้ว
สวัสดีครับทุกคนวุ่นวาย สตอรี่ Channel โอ้อยู่ดีๆแล้วอยู่ดีๆดีโอ้มาถูกหวยกินกันแล้วสิพระเจ้าให้กำลังใจหน่อยพระเจ้าไม่เป็นไรนะครับทุกคนโดนหวยกินก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนแต่ว่าใครถูกก็ดีใจด้วยนะแต่เป็นว่าถ้าโดนหวยกินดูคลิปนี้นะเอาเด็กๆมาให้กำลังใจพระเจ้าให้กำลังใจหน่อยแม่พระเจ้ากำลังใจหน่อยโอ้ยสู้ๆนะพี่น้องเด้อตั้งใจทำมาหากินนะพี่น้องเด้องวดนี้มาถือก็ยังมีงวดหน้านะพี่น้องเด้อ
ไปไป
ยายกระถือ
เอ้ยพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องเสียใจเด้อพี่น้องเด้องวดนี้บ่ถึงงวดหน้าเอาไหมเด้อเล่นเล่นสู้งวดพี่น้องกะถือกินสู้งวด
เดี๋ยวให้เด็กๆให้กำลังใจดีกว่าทุกคนใครที่โดนหวยกินนะครับ
มาเร็ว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 
มาเร็วมาเร็วเออได้ยินบอกเรื่องหวยแล้วตื่นแล่นมาสู่
เฮ้ยเสียใจนำเด้อพี่น้องผู้ใดมาถึงหวยนั่นน่ะอย่าหายอย่าหายงวดหน้าเอาไหม
ไม่สมน้ำหน้าพี่เขาสิลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่หัวเราะเยาะเย้ยไม่หัวเราะเยาะเย้ยเออมานี่สิมาให้กำลังใจหน่อยสิอ่ะขอมือขอมือเออ
สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อพยายามงวดหน้าฝันไม่หาไม่เด้อพ่อไก่ฮอดก็เตรียมแป้งไว้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเตรียมแป้งเด้อเตรียมแป้งไว้หลายๆจังได้หลายเลข
โอ้อะไรล่ะเจ้า อะไรล่ะอะไรล่ะโอ้มันออกมาได้ออกมาได้ออกมาได้ออกมาให้กำลังใจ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 เออเออเออให้ให้เขาสาก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก็เบิ่งสากไปเป็นรางวัลปลอบใจคืนนี้บ่ต้องให้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดถือก็ดีใจน้ำถือกับแบ่งๆกันไป
อุ้ยจามด้วย เอออ่ะเขาสากบอกเลขเผื่องวดหน้าหน่อย
สิบอกจังไดสากก็ถือกินคือกันแหมโอ้ยรัฐบาลนี่มันว่าสลากกินแบ่งสลากกินแบ่งอันนี้กินอย่างเดียวบ่แบ่งเลยเครียด
เครียดบอเครียดบอ
เครียดอยู่พ่ออีกนิดนึงว่าสิกั้นหายใจฆ่าตัวตายแล้วบ่ถึงหวย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันเล่นบูท่าสวย
สวยสวยบ่ไหวแล้วพี่น้องสวยสวยเมียกับการเลี้ยงลูกสวยตั้งใจว่าสวยสิลาออกจากการเป็นแม่คันสวยถึงหวยนี่สวยลาออกเลยแต่ตอนนี้สวยบ่ถึงหวยสวยก็ต้องรับหน้าที่แม่ต่อไปโอ้ยเครียดเอ้ยจะแม่นกินคักกินแน่เฮ็ดคักเฮ็ดแน่สวยไปสวยมาสิถือก็บ่ถึงอีกนิดเดียวนึงกินเบาๆล่ะกินเบาๆโอ้ย
ลูกลูกอย่าแห้งอย่าแห้งไม่เอาแม่ไม่ไม่แห้งไม่แห้งไม่แห้ง
เครียดหลายตอนนี้บ่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินแล้วบ่มีอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงสูงก็คือการแท้เอาใหม่โอ้ยอย่าโวยวาย อย่าโวยวายอย่าโวยโอ้ยหาวหาวโอ้โอ้มันออกมาได้หมดแล้วทุกวันเนี้ย ไหนไหนไหนบอกพี่พี่สิพี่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 เขาโดนหวยกินกันพี่พี่ป้าป้าแฟนคลับหนูที่เขาดูหนูกันอยู่เขาโดนหวยกินกัน ไหนไหนให้ให้ให้กำลังใจเสียอันนึงหนึ่งสองสามให้กำลังใจ
สมน้ำหน้า
บ่แมนแม่ลูกบ่แมนให้ให้กำลังใจสมน้ำหนาบ่แมนกำลังใจดูนี่ดูนี่ดูให้ขาวขาวอ้วนขาวอ้วนขาวอ้วนให้กำลังใจหน่อย
สมน้ำหน้าหนูก็ถือคือกันยายถือกินในงวดนี้หนูสิบ่มีข้าวกินแล้ว เครียด
<laughs> ดูสิดูสิ โอ้ยถือหวยกินเครียดอืมอืมหงุดหงิดโดนหวยกิน
งุดหงิดแล้วเนาะโอ้ยเก่งมาตามมักหลายคน
เขาเจ้าแมวแมวแมว พี่น้อง <laughs> เอาเสียงขึ้นเป็นจังสี่จาก
คนเฮาต้องอยู่แบบมีความหวังเด้อพี่น้องเด้องวดนี้บ่ถืองวดหน้าแท่งใหม่เอ้ยงวดหน้าซื้อลอตเตอรี่ใหม่อย่าเล่นเด้อหวยใต้ดินน่ะมันบ่ดี แม่นอยู่พี่น้องอย่าเล่นเด้อหวยใต้ดินมันบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อเอ้ยบ่ได้ถือหวยก็สมทบค่านมหนูแน่เด้อ นั่นน่ะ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 
อย่ากัดอย่ากัดลูกอย่ากัดอย่ากัดอย่ากัดอ่ะอ่ะอ่ะปิดหน่อย bye bye ให้ให้กำลังใจพอแล้วให้กำลังใจพอแล้ว
คันเครียดหลายกับเบิ่งความน่ารักหนูกันเด้อพี่น้องเด้องวดหน้าถือแน่ๆถือแท้ๆถือถืองวดหน้านี่มีทีขายทีมีนาขายนาเลย
ถือยังลูกถือถือเลขบ่
บ่ถือกิน
<laughs> ไปแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ไอ้เจ้าขี้ดื้อขี้ดื้อขี้ดื้ออ้ายถึงไว้แดง